สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะผมมีรถเก๋งซีดานสปอร์ตสปอร์ตเข้ามาคันหนึ่งนะฮะด้านหน้าผมนี้เลยนะฮะก็คือเจ้าตัว Mitsubishi Lancer 1.8 นะครับ นี่นะครับเป็นตัว GLS เกียร์ออโต้ปี 2010 นั่นเองนะฮะได้เป็นสีบรอนซ์นะครับ สวยๆนะครับไมล์ใช้งานไปเพียง แสนกว่าโลนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะฮะก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะคุณลูกค้านะครับนะก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้นะราคาขายอยู่ที่ 265,000 บาทนะฮะ 265,000 บาท ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเองนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Lancer นะครับ EX คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นตัว Lancer EX นะครับนะเป็นตัว เกือบเกือบท็อปแล้วแหละนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector ฮะไฟฮาโลเจนนะครับกระจังหน้าสปอร์ตนะครับนะแบบนี้เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามีสเกิร์ตข้างหน้ามาให้นะครับ ตัวรถนะครับสวยๆเลยนะในส่วนตัวบอดี้อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถบางๆเลย นี่บางมากนะครับลูกค้านะครับ รัดด้วยกับยางมิชลินนะครับ นี่ยางมิชลินคันนี้ได้เป็นยางนะครับ ปี 13 ตรงนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของยางให้นะครับนะแล้วก็ไซส์ยาง 205 นะครับ 60 R16 นะครับล้อแม็กขอบ 16 ดิสเบรกและด้วยสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มนะครับ นี่กระจกก็จะเป็นสี two-tone สีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยดิสเบรก4ล้อ แล้วก็ได้เป็นท่อแต่งมาด้วยนะฮะลูกค้าคันนี้ ไฟท้ายนะดีไซน์ออกมาทรงสปอร์ตเลยแบบนี้เลยนะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วก็ diffuser เป็นของ Ralliart เลยลูกค้านี่นะฮะ ของ Ralliart เลยนะครับ แล้วก็ปลายท่อจะเป็นของ SKS นะครับ สวยๆนะ นี่โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ 1.8 GLS ราคา 265,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับ ก็สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ มาดูภายในของเขานะครับ จะได้เป็นสีดำนะฮะเงางามแบบนี้เลย เบาะหนังสีดำนะฮะ นี่นะฮะ ในส่วนตัวรถเดิมๆนะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย นะครับผมนี่นะฮะเดินได้สีเทานะครับ สามารถนั่งได้ประมาณ 3 คนนะครับ มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะฮะ นี่เลยนะครับ ภายในใหม่มากนะครับ ลูกค้า นะครับ พวงมาลัย3ก้านนะครับ แบบนี้เกียร์ออโต้ นะฮะ ไม่แพงนะ 265,000 บาทนะครับคันนี้ไม่แพง นะครับนี่เลย นี่นะครับในส่วนของกระจกนะครับ ไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายแบบสวยๆ ดูสปอร์ตนะครับน็อตเดิร์ดไม่มีขยับเลยนะฮะ นี่นะครับ ในส่วนตัว แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เครื่องเสียงนะครับ CD MP3 FM AM นะฮะ นี่นะฮะแอร์แบบ manual นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ สตาร์ทแป๊บหนึ่งหน้าปัดจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะลูกค้า นี่เลยนะฮะ สวยๆนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามดูตัวรถได้เลย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะว่าจะเป็นไง นี่นะครับ ในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ จะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับ ขนาด 1.8 ลิตรนะครับ เป็นตัวเครื่องไมเวก นะครับรายละเอียดห้องเครื่องเดิมๆน็อตเดิร์ดไม่มีขยับนะครับ มาร์กโรงงานอยู่นะครับ นี่นะฮะสามารถมาลองขับมาดูได้เลยนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่รามอินทรา 90 นะครับ เปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึงนะครับ 6 โมงเย็นก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Lancer EX 1.8 GLS ปี 2010 คันนี้นะครับ ราคาเพียง 265,000 บาทนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสวัสดีผมมาอิสขาก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ